เสี่ยครับ ถ้าเสี่ยจะดูหมอดูนะครับ ผมแนะนำเลยครับ หมอดูท่านนี้แม่นมากครับ
แม่นจริงหรือเปล่า
จริงสิครับเสี่ย
ถ้าแม่นแล้วก็เดี๋ยวเสียตบรางวัลถ้าไม่แม่นแล้วก็
ทำยังไง
ตบหงายท้องไปนู่น <laughs> ล้อเล่นครับคุณหมอ
แม่นสิ
ขนาดไหนล่ะ
นี่เมื่อวันก่อนเนี่ยนะมีคนหนึ่งมาดู ชะตาขาดหมอดูเลยไม่เกิน3 วัน พอกลับบ้านไปได้3 วัน
ตาย
ไม่ตายแต่ไปตายวันที่4เขาแขวนหลวงปู่เข็มไง
โอ้
ว้ายคนละมุกกันละหมอเอาจริงๆดิครับ
นี่ มีเรื่องอะไรจะถามหมอก็ถามมา
ผมจะให้คุณหมอดูเรื่องธุรกิจนะครับผมนี่จะไปเขาเรียกว่ากู้สินเชื่อเนี่ยจะผ่านไหมครับ
นี่เสียจริงๆแล้วปัญหาของเสียเนี่ยมันแก้ไม่ยากเลย
ทำไมล่ะครับ
คือง่ายๆเลยนะแค่เสียเนี่ยไปขอสินเชื่อประชารัฐสร้างไทยของธนาคารออมสินก็จบ
เฮ้ยคิงสินเชื่อนี่มันเป็นยังไงวะ
อันนี้ผมรู้ครับเสี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดข้อมูลให้กับเสี่ยดูครับนี่เขาบอกเลยว่ามันมีทั้งหมด3รูปแบบครับก็คือสินเชื่อ GSB เพื่อ SME คล่องตัวครับสินเชื่อ GSB เพื่อ SME ยั่งยืนและสินเชื่อ GSB บัญชีเดียวครับ
เอ๊ะแล้วอย่างเสี่ยเนี่ยจะไปกู้ได้ไหม
ได้สิครับเสี่ยเขาให้ผู้ประกอบการในกลุ่มสตาร์ทอัพแล้วก็ผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรม Innovation ผู้ประกอบการ SME และผู้ประกอบการธุรกิจขนาดใหญ่ยื่นขอสินเชื่อได้ครับ
นี่เสียจะกู้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการหรือว่าจะกู้แบบว่าลงทุนเป็นทรัพย์สินถาวรก็ได้ทั้งสองแล้วแต่ว่าจะเลือกในรูปแบบไหน
เอ๊ะถ้าเสี่ยจะไปกู้ตอนนี้ยังทันไหมเนี่ย
เสี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับสินเชื่อทั้ง3รูปแบบนี้นะครับมีวงเงินทั้งหมด 50,000 ล้านบาท
โอ้โห
ขอสินเชื่อได้ภายใน 31 ธันวาคม 2563 ครับหรือจนกว่าวงเงินโครงการจะหมดขึ้นอยู่กับอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เสี่ยต้องรีบไปกู้แล้วล่ะ
เสียใจเย็น
อะไร
ก่อนที่จะไปกู้เนี่ยฉันว่าต้องแก้เคล็ดกันก่อน
แก้เคล็ดหมายความว่าไงแม่หมอ
ก็ให้ไอ้คนเนี้ยก็ไปบริหารธุรกิจเสียสิดูมันจะฉลาดกว่าเสียเยอะเลย
หมอผู้ดีแต่
เสียเตะไม่ได้นะครับอันนี้เมียผมเองครับ
อ้าวแย่ แม่นจริงๆเลย